ไอเฮียไดเรก เคยบ้างไหมกับการไขน็อตอันแสนทรมานทรวง คุณเหนื่อยกับการไขน็อตที่ไม่รู้ว่าจะสุดเมื่อไหร่ คุณเซ็งกับแรงเสียดทานที่สะท้านมาจนถึงปลายลิ้น ซาร่าทำอะไรอ่ะ ไขน็อตอยู่ฮะไหวไหมเนี่ย อ้าวนี่ วันนี้เราขอแนะนำไขควงไฟฟ้าสีส้ม เอ๊ะตอนนี้ท่านปณิธานกำลัง เอ่อ กำลังอ๋อแต่งหน้าอยู่งั้นผมมีเวลาสักเล็กน้อยครับขอบพระคุณนะฮะ กราบเรียนภรรยาที่เคารพนะครับแหม วันนี้ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่สถานการณ์เนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ทางตัวกับผมเองน่าจะได้กลับเข้าสู่ที่บ้านเพื่อเอ่อกระชับวงล้อม อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ ต้องไปเล่นไพ่ สวัสดีครับ ศูนย์อำนวยการแก้ปัญหาเฮียเฮียขอเรียนแจ้งต่อพี่น้องประชาชนว่า จากการที่ทางทหาร ได้ทำการจับกุมกลุ่มผู้ก่อการร้ายและได้มีการนำไปสอบสวนแล้วขณะนี้เนี่ย จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มดังกล่าว ไม่ใช่คนไทยครับ แท้จริงแล้ว ไม่ใช่คนเขมร หรือพม่า อย่างที่หลายๆท่านอาจจะได้ยินข่าวลือมานะครับ ต้องขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า กองกำลังนี้นะครับเป็นกองกำลังต่างดาวครับ เป็นกองกำลังรับจ้าง มาจากกาแล็กซี่อื่น และได้รับการจ้าง มาโดยบุคคลผู้นี้ครับ ทางฝ่ายทหารนะครับถึงแม้ว่าจะมีการใช้กระสุนจริง ก็ปฏิบัติการ ภายใต้กรอบเกณฑ์ที่ ศอฮได้วางเอาไว้ทั้งสิ้นนะครับ ศอฮนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะฮะทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นด้านนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็มีทางคุณหมอพรทิพย์ ซึ่งแน่นอนทุกท่านน่าจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับ จากการที่ท่านเนี่ยได้เคยยืนยันแล้วว่า จี ที สองร้อย ใช้งานได้จริง รวมถึง ดี เอส ไอ ครับซึ่งเป็นองค์กรภายใต้กระทรวงยุติธรรม ซึ่งสำหรับกระทรวงนี้ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาจากพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจได้นะครับว่า พวกเรา จริงใจ อย่างแท้จริง และอย่างแน่นอนครับ Ladies and gentlemen, the Royal Thai Government would like to สวัสดีครับ รัฐบาลและสอห มีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า ปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ และกระชับวงล้อมอันอบอุ่นและแสนดี ได้จบลงด้วยความเรียบร้อยแล้วครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สำหรับ พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่าน รัฐบาลมีความยินดีที่จะแจ้งท่านว่า ขณะนี้ ท่าน ได้เมืองของท่านคืนแล้วนะครับ อาจจะได้กลับมาในลักษณะที่อาจจะ เป็นตอตะโก อาจจะ ไม่เหมือนเดิมสักเล็กน้อย ต่อไปท่านอาจจะต้องกังวลบ้าง ในเรื่องของการก่อการร้ายในลักษณะของโจรใต้ดิน ซึ่งกรุงเทพของเราเนี่ยอาจจะกลายสภาพเป็นคล้ายๆกับภาคใต้ของเรานั่นเองนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากเสียงเรียกร้องของพวกท่านทั้งสิ้น สอห หวังว่า ท่านจะ ประทับใจในบริการของเรา และกลับมาใช้บริการของเราอีกครับ ในการปราบปรามม็อบคนจนในครั้งต่อไปครับ Ladies and gentlemen, the Royal Thai Government would like to inform you that we will take no responsibility for the event of the past few days. Everything is Mister Thaksin's fault. He is bad. If your mother dies, it's Mister Thaksin's fault. If your car won't start, it's Mister Thaksin's fault. And if your father got hemorrhoids, it's also Mister Thaksin's fault. Thank you. Have a nice day.
เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองแล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจ เผา
กลับ
เพิ่งดูมาเลยเนี่ยไอ้ห้าคลิปเจ็ดคลิปอะไรนั่นน่ะฉันก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ามันจะแบบว่ามีความสามารถรับผิดชอบอะไรกันได้บ้างไอ้สามสี่ตัวที่มันไปนอนอยู่เตียงเดียวกันตอนเนี้ยไอ้อย่างฉันเนี่ยนะ
อืม
มันก็ไปได้อยู่แล้วสิงคโปร์ฮ่องกงฝรั่งเศสอะไรเนี่ยแต่ชาวบ้านตาดำๆแถวนั้นน่ะเขาจะไปช้อปปิ้งที่ไหนกันพนักงานห้างที่ต้องขายของให้ฉันที่เคยมา
อืม
service ฉันใส่รองเท้าให้ฉันเขาจะไปทำงานอะไรกันตอนนี้
เออ
แม้กระทั่งน้องหมาของฉันเนี่ยก็ไม่มีที่จะไปเดินเล่นฝากไว้เลยนะอีกสามสี่ตัวที่ไปนอนเตียงเดียวกันนั่นน่ะ
แล้วพวกพนักงานนะที่อยู่ตามห้างเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยนะเจ้าของห้างเนี่ยเขาคงจะจ่ายเงินเดือนให้เขาหรอกพวกมึงอ่ะรับผิดชอบได้ไหมข้าวจะไม่มีแดกอยู่แล้วคนซื้อแพงอย่างพวกเราเนี่ยถูกบังคับถูกไล่ให้ไปเดินห้างตามชานเมืองโอ้โหยังกับเสนียดจะโดนแขนโอ้โหรับไม่ได้รับไม่ได้เออว่าแต่ไปฮ่องกงไปสิงคโปร์ด้วยนะ
พรุ่งนี้จองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วอะ
ได้เลย
รอบเช้าเลยนะ
อืมพักลามูไปด้วยนะ
ได้เช้าเย็นกลับเลยนะ
อืมโอเค
อืม
เฮ้ย ไปไม่ได้ละห้างชานเมืองเขาบีบีบอกว่าจะมีการวางระเบิดนี่จะไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย โอ้
น้ำหอมฉันหมดมาหลายวันแล้วอะ
โอ้ ตายแล้วตายแล้วเงินเนี่ยเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ยอยากจะใช้ชิบหายเลยโอ้ย
ร้านร้าน
ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวตื้นประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมและตอนนี้ขอเชิญพบกับพิธีกรสุดฮอตนายจอห์นวินยู สวัสดีครับกลับมาพบกับเจาะข่าวตื้นกับนายจอห์นวินยูอีกแล้วนะฮะ แหมโอ้โหวันนี้คิดถึงชาวไอเฮียตอนนี้เลยเหรอ <laughs> ดูจากเวลาแล้ววันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วครับกับเจาะข่าวตื้นกับนายจอห์นวินยูนะฮอศูนย์อำนวยการแก้ปัญหาเฮียๆเนี่ยแดกเวลากูซะหมดเลยนะครับเลยไม่มีเวลาจะมาพูดคุยกับชาวไอเฮียนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าแล้วกัน Imagine all the people living on this world. Yeah.